หมอนรองกระดูกทับเส้น
อืม
มันละมันโรคนี้มันลามลงไป แล้วก็
อืม
ปลายประสาทอักเสบอีกต่างหาก
ค่ะ
ถามเขาว่าพี่จะต้องกินตัวไหนดี เราก็เลยแบบอยากจะหาย ก็เลยแนะนำตัวมินให้ พี่ก็เลยลองกินมาก็ประมาณ ได้สิบกว่าวันเนี่ยค่ะ อาการที่ที่หมอเขาบอกว่าไม่มีทางหายจนกว่าจะตายไปกับเรา
อืม อืม
เราเรามีความรู้สึกว่ามัน มันท้อเนาะ มันท้อกับการที่ว่า อุ๊ย มันไม่มีทางหายเลยเหรอ แล้วมันมันก็ลามไปเรื่อยๆ ลามไปเรื่อยๆ แล้วมันชาลงไปที่ปลายขาปลายปลายเท้าเราเลยนะคะ แบบอยู่ดีๆมันงององอเข้ามานะคะ
อืม
เออ พอเรากินตัวมินเข้าไปเนี่ย ประมาณสิบกว่าวัน อาการที่เราปวดไหล่ นะ แล้วก็ เราก็ ดูกายภาพบำบัดที่ที่รักษาโรคหมอนรองกระดูกด้วย ตรงนี้สาเหตุหลักๆของเรา
ค่ะ
เอ่อ อาการเราดีขึ้น
อืม
มันอาจจะเป็นเราคิดว่ามันมันมันน่าจะแบบเป็นบุญของเราด้วยที่เราได้มาเจอเจล นะคะ
ค่ะ
GelPlus เพราะว่า เออคือมันไม่ได้เป็นเป็นยาเทวดาพี่ก็คิดว่าอย่างเงี้ย แต่ว่าอาการที่เราเป็นอยู่ มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับ
ค่ะ
มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกมีกำลังใจนะคะ มีกำลังใจแล้วก็อย่างพอไปที่คลินิกน่ะ ไปเจอเนี่ย คนที่เป็นโรคเนี้ยเยอะมาก
อืม
แต่เขาก็คือแบบเนี่ยอาการที่ที่เป็นเนี่ยคือเหมือนคล้ายๆกันเลย บางคนก็แบบหมอก็ต้องแบบ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปส่องกล้องดูไปเข้าอุโมงค์
อืม
ว่าจะต้องรักษาแบบไหน อย่างพี่เนี่ยตอนอ่าเพื่อไปเพิ่งไปหาหมอมา
ค่ะ
หมอก็ให้ยามากิน
ค่ะ
แล้วก็รักษาปลายประสาทเนี่ยหนึ่งเดือนเต็ม แต่พี่ตอนนี้พี่พี่มากินตัวมินอ่ะ พี่ก็ไม่ได้กินยาตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
คือเราจะเทสดูว่าเพราะยามันก็เป็นสเตียรอยด์พี่ก็คิดอย่างนี้
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งถ้าเรากินไปนานๆน่ะ เราก็กลัวเป็นโรคไต
ค่ะ
อาการตรงนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราเนาะ ก็ ก็อยากจะแชร์ให้ทุกท่านได้ได้รู้นะคะว่า เออ เราเป็นโรคนี้แล้วก็เรากินตัวนี้มาดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ทาน